ทุบข่าวให้นุ่ม ฟังข่าวให้ชัด กับรายการทุบข่าวนุ่ม โดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ กับผมชาญบ้านชาญเมืองครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมเอากระทรวงนะครับ ทั้งหมดที่พอนึกได้ที่เกี่ยวพันกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นประตูด่านหน้าที่ต้องร่วมงานกัน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงวัฒนธรรม และก็ขาดไม่ได้นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนหลักก็คือบ้านสหกรณ์สังคมครับ ประโยชน์บริสุทธิ์ย่อมนำสุขมาให้ครับ ถ้าพูดถึงพรรคการเมืองสมัยใหม่ ก็ต้องคิดในเรื่องนี้ครับ ว่าด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยว ประสานประโยชน์เชื่อมโยงนโยบายช่วยเหลือประชาชน อะไรล่ะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนวัตกรรมพรรคการเมืองสมัยใหม่ ผมไม่ใช่นักการเมือง แต่ผมเชื่อว่าการบริหารจัดการแบบนี้จะทำให้ทุกพรรคการเมืองนั้น สามารถแสดงความคิดเห็นได้ เกิดวอลลุ่มที่นายกรัฐมนตรีเชิญประชุมนะครับ คณะผู้บริหารพรรคการเมืองหรือตัวแทนของพรรคการเมือง หรือหัวหน้าพรรคการเมือง ส่งการบ้านไปครับ เราจะพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างไรดี เราเปิดประตูการรับฟัง นี่คือประตูบานแรกของการเป็นนักประชาธิปไตยครับ ไม่ว่าผมจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีเหตุผลร้อยเหตุผลนะฮะ หรือที่เขาเรียกว่าแถนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็จะเป็นคนชอบฟังอยู่นะ รับฟังแล้วก็จะได้คิดลึกๆว่าเราควรจะทำอะไร และสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะออกมาเป็นดอกผลที่แตกต่าง ผมพูดเสมอว่าไม่ว่าเราจะคิดอะไรหรือว่าเขาจะคิดอะไรก็ตาม ถ้าเราฟังกันแล้วเนี่ย เราต้องเกิดสิ่งที่เกิดความงอกงามเกิดขึ้นมาใหม่ เสมอนะครับ ไม่ใช่เอาชนะกัน ฉันถูกแกผิดอะไรไม่ใช่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นั่นแหละ คือทางที่เราจะใช้ร่วมกัน เอาละครับ ไม่ว่าการท่องเที่ยวตอนนี้จะเป็นอย่างไร แต่เราจะรับมืออย่างไร นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด ระบบนิเวศการท่องเที่ยวของเรานั้นตอนนี้เป็นในเฉดของช่องที่2 แต่เฉดของช่องที่1นั้นตกต่ำมากมานานนะครับ เราเหมือนกับเรามองข้าม สิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราคือสัจธรรม ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พูดถึงสัจธรรม แต่เราชอบไปพูดถึงศาสนาพุทธในแบบตลกหกฮา ในเรื่องของการเสียดสีการเมือง ล้อเลียนคนนั้นคนล้อเลียนคนนี้ และนำไปสู่ในเรื่องของนะครับ การกราบไหว้บูชาเพื่อทำให้เกิดสิ่งนะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต แน่นอนครับ อันนั้นคือกำลังใจ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือปัญญา ดังนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่ระบบนิเวศการท่องเที่ยวของเรา จะในเรื่องอาหารการกิน วิถีชีวิต สัจธรรม การค้นหาสิ่งที่เราต้องการค้นหาคือจิตใจของเราเอง มารีแลกซ์กันแบบนี้ดีไหมครับ ผ่านไป4นาที ผมตอบเลยว่าการลงทุนในประเทศของเราที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง มีนักลงทุนชาวต่างชาติอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสโมสรบันเทิงต่างๆ เครือข่ายนักลงทุนนั้นจะมาลงทุนเพื่อสร้างคอมเพล็กซ์ในการรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวในแต่ละประเทศ เขาจะมีลูกค้า พนักงาน หรือแม้แต่เครือข่ายนักท่องเที่ยวของเขาที่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม และเขาจะนะครับสรรเสริญเยินยอการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศนั้นให้อย่างดีมากเลย แล้วก็นำคนมาเที่ยว สังเกตไหมครับ ธุรกิจอย่างนี้ อาจจะอยู่เบื้องหลังกับธุรกิจการท่องเที่ยว แต่เป็นสายป่านเพื่อที่ให้เกิดการนะครับเคลื่อนตัวของเม็ดเงินในแต่ละประเทศที่เขาลงทุนอยู่นั่นเองครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องจับเวลากลับและกลับมาใหม่ ของนักท่องเที่ยว ถ้าเรายังใช้วิธีคิดแบบช่องที่2อยู่ เราจะไม่สามารถสร้างการท่องเที่ยวที่ครอบครัวชาวต่างชาติแพ็คกระเป๋ามาเที่ยวได้ จะมาเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิต ค้นหาสัจธรรมที่เมืองไทย นะครับ เขายังคงวิถีชีวิตแบบเดิมก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละครับ ที่ไปกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยว แบบแค่เป็นทางผ่านทางอารมณ์ ความบันเทิง คำตอบนี้อยู่ที่เราทั้งสิ้นครับ ไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะครับ ต่อมาครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นติดลบอย่างมาก ในระบบนิเวศธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นล้วนแล้วติดลบแม้กระทั่งคนพาเที่ยวยังประสบปัญหาอย่างผมเนี่ยลงทุนที่จะทำกรุ๊ป ท่องเที่ยวทริปการท่องเที่ยวต่างๆ เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับสินค้าในภูมิภาคต่างๆ เจ๊งครับ ไม่ต้องคิดอะไรครับ จะมีเกสต์เฮาส์เล็กๆรองรับนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะครับห่วงโซ่การท่องเที่ยวเป็นระบบนิเวศการท่องเที่ยว เจ๊งครับ คิดดีขนาดไหนก็เจ๊งครับ เพราะนโยบายนั้น สอดรับในเรื่องการกระตุ้นการลงทุนแต่ไม่มีการค้ำประกันไม่มีกองทุนค้ำประกัน สินเชื่อเพื่อการกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวหรือเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสินค้า OTOP ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามพื้นที่พื้นถิ่นต่างๆการท่องเที่ยวในประเทศเรายังเสี่ยง และคิดว่าเราลงทุนไปจะไม่เสี่ยงหรอกครับกับการท่องเที่ยวที่นำชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศ ฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างไร เพื่อให้เราสามารถลดอัตราการเสี่ยงเหล่านั้นได้ จัดตั้งกองทุนส่งเสริมสินค้าแปรรูปทางการเกษตรอย่างจริงจังครับเน้นเรื่องนี้ก่อน ส่วนเรื่องการนำเข้าสินค้า การประกอบประดิษฐ์ต่างๆเอาไว้ก่อนนะครับผมพูดในเรื่องบริบทของการเกษตรก่อนดีกว่า การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับพืชผลทางการเกษตรที่แปรรูปนะครับ เราต้องวิจัยกับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ไหม วิจัยร่วมกันไหม กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับวิจัยกันไหม แปรรูปแบบไหนอะเวชภัณฑ์เครื่องสำอางนู่นนี่นั่น เพราะจะเกี่ยวพันกับธุรกิจสปา ธุรกิจอาหารเสริมต่างๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการกินเนี่ย ธุรกิจการใช้นะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปมาแล้วเนี่ย พูดตรงๆว่าเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์เราต้องออกแบบให้แตกต่างจากการส่งออกไปขายทั่วๆไป จะต้องมีแบบรูปแบบ พื้นที่นี้เขามีนะครับ รถตุ๊กๆหน้ากบ นะครับการท่องเที่ยวเมืองอนุรักษ์นู่นนี่นั่น มีสตอรี่รัฐลงทุนในเรื่องของตลาดออนไลน์นะครับ ตลาดการท่องเที่ยวออนไลน์ที่จะมีสินค้าและเชื่อมโยงกับบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบมาส่งเสริมการตลาดให้กับนักท่องเที่ยวให้กับการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนั้นสนใจ แล้วก็กินดื่มใช้ ของเหล่านั้นแล้ว เราก็ส่งเสริมให้เขารู้ด้วย ที่สำคัญที่สุดช่องทางหนึ่ง เราควรจะมีแคมเปญร่วมกับนักธุรกิจที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ทำอย่างไรให้ได้ข้อมูลนี้มานะครับ เราจัดนิทรรศการเหล่านี้ให้กับอุปทูตคณะทูตนะครับที่สถานทูตผ่านระบบออนไลน์ไหมไลฟ์สดไหมหรือไปเลยจัดเลยเนี่ยยืนยันว่าไม่ติดเชื้อโควิดหรอก โชว์พาวกันไปเลยนะ แบบนี้เป็นต้น เราให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเป็นสื่อในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับไลฟ์สดกันให้ไปเลยนะครับแล้วก็ดูเลยไม่ติดเชื้อโควิดแน่ๆสินค้าเหล่านี้ต้องตาต้องใจไหม ตอบโจทย์ไหม ในแต่ละประเทศนั้นๆเก็บข้อมูลวิจัยเลยครับ ถ้าตอบโจทย์จริงสิ่งเหล่านี้สะท้อนได้จริง ไปออกบูธที่นู่นครับ เอานักข่าวเก่งๆไปนะครับนำเสนอช่องทางการท่องเที่ยวที่นู่นด้วย คนไทยที่รวยเขาก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ช่วยหน่อยครับไปโปรโมท ว่าเราเป็นคนไทยเรามาจากเมืองไทยสิ่งดีๆเหล่านี้ในเมืองไทยมี มาเที่ยวเมืองไทยกันนะ มากินของไทยนะครับ มาใช้ของไทยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับครอบครัวคนไทย บางคนอาจจะมาพบรักที่นี่ก็แล้วแต่แต่ที่ผมพูดถึงครอบครัวหมายถึงว่าเป็นลูกเป็นหลานนะ มานะครับมาต่อยอดทางขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยและกลับไปพัฒนาสร้างสรรค์งานศิลปะที่นู่น ผมจะต่อยอดตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไร สินค้าเหล่านี้นะครับ ทำในรูปแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยว จะไปได้แม้ว่าจะเจอโควิดต้องล็อกดาวน์เราก็ยังมีการท่องเที่ยวออนไลน์ให้ชาวต่างชาติได้เห็นได้ มาต่อกันในเรื่องของสตรีทฟู้ดต้องขอบคุณนะครับภาพนี้มาจาก Netflix นะครับ Original ครับสตรีทฟู้ดนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเราเปลี่ยนครับ ควรจะเปลี่ยน เราควรจะมาคิดร่วมกันตอนนี้สถานการณ์ร่วมกันเนี่ย แนวทางคือสตรีทฟู้ดเท่านั้นแหละ สตรีทฟู้ด เป็นคำถาม เพราะมาเจอคำถามนี้ว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวไม่ว่าในประเทศไทยก็ดี ไม่ว่าต่างประเทศก็ดี ติดลมหรือเปล่า ติดลมสภาวะการทางเศรษฐกิจเหมือนกันหรือเปล่า เขาเดินทางมาเที่ยวยังไงอ่ะ เพราะทุกประเทศเขาแข่งขันเชิญชวนการท่องเที่ยวทั้งนั้นอ่ะ เรามีจุดแข็งอะไรที่เชิญชวนให้เขามาเที่ยวได้ นี่คือคำถามที่รัฐบาลไม่มีคำตอบ แต่ให้เราเสี่ยงเหมือนเดิมอีกแล้ว คืออันเนี้ยผมไม่ได้มีช่องแล้วไปโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะแต่เป็นช่องที่เป็นคำถามจริงๆในเนื้อในที่ท่านไม่ได้พูดถึงการพักชำระหนี้การกระตุ้นอย่างไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือหัวใจสำคัญที่ นักธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรืออยู่ห่วงโซ่การท่องเที่ยวหรืออยู่ในระบบนิเวศการท่องเที่ยว ไม่รู้จะไปต่อยังไงไม่รู้จะกล้าลงทุนยังไงนะ นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามรองรับการท่องเที่ยวอย่างไรดี การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมสตรีทฟู้ด การจัดพื้นที่สำหรับสตรีทฟู้ด เทศกิจอย่าวิ่งไล่นะครับ นโยบายรัฐบาลช่วยหน่อย จัดพื้นที่นะครับขยายพื้นที่ให้เขาขายสตรีทฟู้ดได้ดีแล้วก็ไม่มีรถมาเฉี่ยวชน เดินได้ด้วยนะ ดูบุรีรัมย์เขายังเดินลูกชิ้นกินได้เพราะอะไร เพราะการนำเสนอ ของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง นะครับอายุน้อยกว่าผมมากด้วยนะ แต่สามารถนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้เกิดปรากฏการณ์ทั่วประเทศได้ ลูกชิ้น นะ มันเสน่ห์อยู่ที่เราสื่อสารนะครับไม่ใช่ให้เขามากระตุ้นกระแสให้เมืองไทยเป็นโลกโลกีสำหรับเขานะครับ แปลงครัวในร้านเป็น ร้านสตรีทฟู้ดหน้าร้าน เด็กเสิร์ฟก็อยู่ประจำรถเข็นสตรีทฟู้ดนั้น เชฟ ก็ไม่ใช่ว่า นะครับก็ผ่านการเรียกว่า train นะครับทุกอย่างเลยอบรมการให้มารยาทเข้าใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพิ่มบรรยากาศและเอกลักษณ์นะครับพร้อมกับสีสันการกินแบบ New Normal ทำได้ ผมเชื่อว่าทำได้ ส่วนข้างหลังอาจจะเป็นอาคารไม่มีครัว แต่เด็กเสิร์ฟอาจจะมีนะครับให้มีบริกรในการเก็บต่างๆสิ่งต่างเหล่านี้ หมายความว่าเขาซื้อหน้าร้านเราเขาก็ไปนั่งในร้าน นะครับมีการแชร์นะครับ บัดเจ็ตหรือต้นทุนต่างๆร่วมกัน เหมือนกับเป็น เรียกว่า food court ใช่ไหม food center ใช่ไหมแบบนั้น ก็เหมือนกับไป terminal ก็จะมีร้านแล้วก็มีที่นั่งแบบนั้น แต่ต่างกันนิดนึงร้านไม่ได้อยู่กระจุกตัวด้านหลังแต่ร้านกระจุกตัวอยู่ด้านหน้าเรียงรายกันด้านหน้าไม่ใช่กระจุกตัวเรียงรายกันอยู่ด้านหน้า แต่ส่วนที่นั่งก็อยู่ด้านหลัง แล้วก็มีการคิดเรื่องค่าส่วนกลางกัน แชร์กัน คนที่ให้ผู้ประกอบการร้านเช่าต่างๆพื้นที่ต่างๆก็มาคุยกันกับพาณิชย์จังหวัด กับนะการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมาคุยกัน ทั้งประเทศเราเนี่ย นะครับรับมือกับการท่องเที่ยวนะทั้งภายในและภายนอกต่างประเทศเนี่ยที่มาเที่ยวเนี่ย คุณเชื่อไหมจะเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์สำคัญเลยให้กับชาวโลกได้มองเห็น ทีนี้ผมจะพูดถึงการเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในกลุ่มเป้าหมายใหม่บ้าง นี่ก็คือศิลปิน นักวิทยาศาสตร์ทางด้านสถาปนิก นะครับวิศวกร จิตรกรนะครับนักแสดงรวมไปถึงในเรื่องของอาจจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะเป็นเชฟก็ได้และก็ที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของ นักดนตรีครับ เรามาดูกันครับนี่คือภาพเก่าเล่าเรื่องการท่องเที่ยวภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัดบ่อพุ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ คุณเห็นอะไรบ้าง ก็วัด นี่คือสถาปัตยกรรมครับ ถ้าเราสามารถสอดแทรกความรู้ด้านนี้ไปแล้วก็ไปโปรโมทที่ต่างประเทศได้ว่าคุณมาเที่ยวไหมล่ะจะมีคนที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้คุณแล้วก็ไปประยุกต์งานศิลปะที่บ้านของคุณ แล้วเราก็จะมีการพัฒนานะเหมือนวัดร่องขุ่นที่เชียงราย เห็นไหมจะมีสิ่งเหล่านี้คู่ขนานกันไปตลอดในประเทศจีนเขาก็ทำแบบนี้นะครับ ใครมาเที่ยวก็ ว้าวสถาปัตยกรรมอลังการงานสร้างของเราเริ่มต้นแบบนี้ก่อนการบูรณาการแบบนี้ให้ได้ก่อน เพราะช่วงนี้โควิดครับ เห็นไหมครับเรือนไทย ประยุกต์เรือนไทยที่จะรองรับในเรื่องของอากาศถ่ายเท ในอากาศร้อนเนี่ย นักลงทุนชาวต่างชาติจะมาสร้างอาคารทึบๆอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดโอ้ เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดมินิมินิเล็กๆแล้วก็มีรู้สึกเป็นเรือนไทยเนาะบรรยากาศดีเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นบ้านของเขาเอง ที่จะมาพำนักในเมืองไทยในรูปแบบแบบนี้ ใครจะไปรู้นะครับช่างเราก็จะได้งานนะครับ วิศวกรสถาปนิกก็เริ่มกลับมาประยุกต์ใช้กับสถาปัตยกรรมไทยเพื่อให้ตอบโจทย์กับนักลงทุนชาวต่างชาติที่จะมาพักนะครับเป็นโรงแรม เป็นหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น นะครับได้นะ นี่คือนักดนตรีฮะผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า เรามีดนตรีตรงนี้แล้วก็จะมีนักดนตรีไทย มาเล่นดนตรีไทยให้ฟังดนตรีไทยประยุกต์ต่างๆให้ฟัง คือมีนักธุรกิจหลายคนที่คิดเรื่องของการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเรื่องดนตรีแต่ก็เจ๊งไม่เป็นท่า เพราะรัฐบาล บอกว่าพวกเรารักษาชีวิต เจ็บปวดรัฐบาลเจ็บปวด จริงๆพวกเรานี่เจ็บปวดครับ เพราะเราจะตายทั้งเป็นจากสภาวะหนี้ ส่วนท่านนายกก็อยู่ได้สบายนะมีเงินเดือนใช้ และเงินเดือนเยอะกว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่รู้กี่เท่า นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ ยังมีพรรคการเมืองสนับสนุนอีกเพราะฉะนั้นจะไปงานไหนงานไหนเงินงบประมาณของพรรคการเมืองเขาก็จะพร้อมที่จะควักออกให้ ไม่ใช่พรรคเล็กๆกระจอกงอกง่อยหรือว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองเล็กๆนะครับที่อาจจะเฮลเฮลเฮลกันซึ่งเขาจะมีแหล่งทุน ก็เรื่องของเขาแต่เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย คนที่ประสบปัญหานะครับ อยู่ใน ห่วงโซ่ของการท่องเที่ยวทั้งสิ้นหรืออยู่ในระบบนิเวศการท่องเที่ยวทั้งสิ้นนะ สิ่งเหล่านี้ เป็นการตอบโจทย์ นะครับในเชิงนะครับเรียกว่าเปรียบเทียบหรือในเชิงที่อาจจะมองต่างมุมกับรัฐบาลหรือมองต่างมุมกับนักธุรกิจการท่องเที่ยวทั่วไปซึ่งผมก็เป็นแค่เป็นบล็อกเกอร์เป็นนักเขียนคอลัมน์นะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งต่างๆที่สอดแทรกกับการค้าการขายไปแล้วก็นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวนู่นที่นี่ที่นั่น เป็นความฝันตั้งแต่ทำเว็บไซต์ชันบ้าน .com แล้วก็กลับมาทำเว็บไซต์ jiburan.com นั่นหมายความว่าเป็นความฝันที่ต้องการต่อยอดจริงๆและสรรพากรก็ไม่ต้องไปเร่งรีบเก็บภาษีนะครับเพราะพวกเราจะตายกันอยู่แล้วนะไม่ต้องเร่งรีบเก็บภาษีเลยอีก5ปี10ปีพอการท่องเที่ยวบูมแล้วเก็บยังทันนะ เอาละครับสิ่งสำคัญที่รัฐบาลควรจะส่งเสริม นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุด แปลงนะครับโรงเรียนเก่าๆเหล่านี้ให้เป็นศูนย์สารสนเทศ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวห้องประชุมห้องสัมมนานะครับเกิดในเรื่องของคนมาพักมาผ่อนแล้วเนี่ยคนในเมืองไทยเองมาพักมาผ่อนแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด เห็นไหมครับว่า พื้นที่ราชการเหล่านี้ยังใช้ประโยชน์ได้หรือพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่เขาบริจาคให้นะครับจากวัดวาอารามเปลี่ยนเป็นโรงเรียนแล้วเนี่ย ทางราชการควรจะยกระดับหน่อยครับไม่ใช่ให้ล้มล้างลื้อไปนะ กี่ที่กี่ทางก็ลื้อกันหมดนะเสียดายครับเสียดายความจริงใจความบริสุทธิ์ใจที่เขาบริจาคเงินมาให้ เพื่อสร้าง หรืองบประมาณแผ่นดินในช่วงนั้นมาสร้าง เปลี่ยนรูปแบบแบบนี้เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์เพื่อชุมชนมาการเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบสื่อต่างๆมัคคุเทศก์ออนไลน์ก็ได้แล้วก็มีห้องประชุมห้องสัมมนาต่างๆให้นักท่องเที่ยว ได้มาเที่ยวพนักงานก็ได้มาประชุมมาจัดนะครับปาร์ตี้เล็กๆกันแบบ New Normal สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังพูดถึงในเรื่องของการทำ G2G แลกเปลี่ยนข้าราชการในแต่ละประเทศนะครับ มาท่องเที่ยวในเชิงสัมมนากัน เป็นการผ่อนคลายบริษัทต่างๆที่เขาต้องการมาสัมมนามาพูดคุยสรุปนะยอดขายยอดต่างๆนะครับปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็มารีแลกกันนะฮะ ในรูปแบบที่ผสมผสานกันนะครับ ทำได้ไหม เราเคยทำไหมแบบนี้ ในพื้นที่ในการเดินทาง พี่วีโก้ก็ได้พาผมมารู้จักสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย นี่คืออดีตของเว็บไซต์ yofo.com ที่เกี่ยวกับวิ่ง แล้วก็ชานบ้าน .com ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ผมต้องบอกว่าเส้นทางการต่อสู้ของเรานั้น ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้น จากพื้นที่ที่เราฝึกซ้อมการวิ่งการกีฬา นักกรีฑา ระดับโลกเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วมาวิ่งขึ้นเขาแบบนี้ไหม เคยไหมสัก100 รอบ เขาสุกิมสัก100 รอบ เคยไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้เรามาพักผ่อนกัน มาจัดแคมป์ทริปการฝึกซ้อมกัน มาที่บางกระชัยไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นคำถามที่รอคำตอบ และนี่คือการจัดงานคาราวานเล็กๆที่นะครับศาลเจ้าพ่อสะบาปนะครับตรงด้านหน้านู้นก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ ของโบสถ์โรมันคาทอลิกนะครับแล้วก็สะพานข้ามถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสะพานตีรัตใช่ไหม สะพานตีรัตตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็แวะเวียนมาที่ตลาดพลอยเสร็จสับแล้วก็หาอะไรกินเสร็จสับก็มาทำบุญครับมาชมนะครับรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็นะครับพระปรางสายญาตินะครับเป็นไม้แกะสลักนะครับโบราณที่วัดป่าคลองกุ้งแล้วก็กราบนมัสการพระศิลาอังคารพระ เรียกว่า ผมใช้คำพูดไม่ค่อยถูกซะด้วยสิ พระศิลาลังอาสะ เรียกว่าพระสารีริกธาตุใช่พระสารีริกธาตุที่นี่นะครับ แล้วก็มากราบไหว้ท่านพ่อลีกันนะครับที่วัดป่าของกุ้ง นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้จากอดีตที่เคยมีร้านค้าร้านหนึ่งทำในเรื่องของที่ระลึกแบบแนวนะครับเพื่อชีวิต วันดีคืนดีก็ เปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะสายป่านขาดช่วงในการลงทุนช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะแก้ไขได้แก้ไขไม่ได้กระทรวงพาณิชย์ ยังไม่ได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของธุรกิจให้กับชีวิตของคนเรา ในกระทรวงการคลังก็ยังไม่มีกองทุนในการส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจที่เป็นอัตลักษณ์เพื่อให้สิ่งเหล่านี้ดำรงอยู่ได้ ก็เลยขาดช่วงไปเราก็ไม่เห็นธุรกิจแบบนี้แล้วครับ ธุรกิจแบบนี้หายไปแล้ว ทีนี้มาดูครับ เมื่อเรามาเที่ยวในเมืองแล้วนะครับ ไปทะเลแล้วทริปการท่องเที่ยวออกกำลังกายนะครับ ซ้อมวิ่งฝึกวิ่ง ชาวต่างชาติรู้สึกใช่เลยมาวิ่งแบบนี้อีกไหมอ่ะ ยั่งยืนนะ มาซ้อมกีฬาที่เมืองจันทบุรี เป็นทริปแบบนี้แล้วก็มาพักผ่อนตั้งแคมป์กันที่เขาสอยดาว แล้วก็ซ้อมวิ่งกันได้ด้วย มาชมผีเสื้อกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำหรับผม ผมรักอำเภอสอยดาวมากนะครับ ผมเคยทำงานที่โรงพยาบาลณสอยดาวนะครับ ผมก็รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ชื่นชอบจริงๆ ก็อาจจะกราบนำเรียนไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเราจะรองรับการท่องเที่ยวแบบนี้ได้ไหมล่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นวิถีชีวิตที่เขาจะมาเที่ยวได้ซ้ำๆได้จริงๆ แล้วก็สามารถกลับไปต่อยอดสร้างสรรค์นะครับ อาชีพของเขาได้ และเขาก็จะกลับมาอีก เมื่อเรามีสิ่งต่างๆใหม่ๆ ให้เขาได้เรียนรู้นะครับ ช่วงนี้คือเทศกาลกินเจเนาะนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีๆ ที่อาจจะเกิดในเรื่องของการนำเที่ยวออนไลน์ก็ได้ คนที่พร้อมนะครับ ผมต้องเลี้ยงลูกตาบอดพิการซ้อน กะว่าจะไปวิ่งแล้วก็ไปเก็บทริปการท่องเที่ยวออนไลน์ส่งไปให้เพื่อนชาวต่างชาติก็ไม่ได้ครับที่สำคัญที่สุดครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ กับผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับ ก็คือบ้านสหกรณ์สังคมประโยชน์บริสุทธิ์ย่อมนำสุขมาให้ แล้วก็นะครับหิวจันทร์ จีบุรัน .com สระพรทิพย์รวมไปถึง 23 ออนคาเฟ่ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในไม่ช้านี้ แล้วที่ขาดไม่ได้ครับ ก็คือผูกพันซอฟต์ .com ที่ให้บริการในเรื่องของ Domain Name และก็ Hosting ครับ วันนี้จากลากันไปก่อนครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่กับรายการทุบข่าวนุ่ม สวัสดีครับ